ปากยาก
เดี๋ยวมาเลี้ยงละ
นั่นบอนเลี้ยวโอ้ยคุณแม่
อยู่ยังสี่ล่ะสำบายแล้ว
เอากระสอบมาใส่รถเจ้านั่น
อุ้ยมันได้ใส่เนี่ย ทำได้เครื่องของอยู่
เอาไปหมกไปปู
บ่
ไม่อยาก
ไปเฮ็ดแล้วนักกินนั่น
ไม่อยากสิ
คันปลาตะเพียนก็สิมันน้ำอยู่
บ่มีแต่ปาน
ถือปลาตะเพียนเพียนเห่อเห่อคือปีนั้นเนาะ
เออปีนั้นคือปลา
เออ
เออ
ตะเพียนอยู่ข้างทางไหม
เออ
เอาถุงมาใส่แล้วเร็ว
พี่หนูต้องมายืนพี่
มีสมได้ปะ
บ่เขาบ่เอาบ้วนโอ้
ปลาขาวน้อยนี่
เอา
เดี๋ยว
เอาหน่อย
ไปใส่
ไปเฮ็
ก็เอา
ลงไป
ดปลาแดก
โลด
ปลาแดกก็
ซื้อดีแล้ว
เออ
ว้ายของ พวกนี้เขาลำบากกับพี่ตะปะซิว
อืม
ผสมได้หมกว่าละปลา บ่ได้หมกมาไปหมกแม่
เขาว่ามีผู้ใดอยากเขาเพื่อนผู้ใดมาเอาเขาบ่เหลือ
อัน
บ่มีผู้ใดอยาก
บางกัน
<laughs> ป่านว่าบ่แม่นแนวกินว่าติ
อีเสาว่าเจ้าจะมาเอิ้นมาเด้อเขาว่าอยากตัวใส่กินนี่ก็เลี้ยนพะนะ
อืม โอ้ยยกดูได้ดูเด้นั่น
เอา แม่ความมื้อคืนไปซื้ออันนั้นอยู่เซเว่น
อืม
ซื้ออันเขาอัน ผัดให้เขาเวฟให้อยู่เซเว่นมากินแม่เศร้าเว้าเลี้ยงปลาพะนะ
<laughs>
อยากหัวนั่นเด็ก
เขาตักมาตะปวด
ถุงมาไปถุง
เอา
หลาย
มาใส่
อันบ่ได้พากันไปเฮ็ดสะดุ้งใหญ่นำเพิ่นติ
ปวดขาว
ไปเฮ็ดโยนลงไปตึกบ่ได้
อันแต่ว่าสักซุ่มเขาเจ้าตึกอยู่สามแง่
เนี่ยทั้งปูไม่สูง ก็ต้องในสะดุ้งมีแต่ปลาซิว
โอ้ยน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ใช่อยู่ถุง บ่อยากบ่มีผู้อยากหมกไผกะไรบ่มีผู้อยากปลาซิว
เออเออแม่นเอาไปเฮ็ดปลาแดก
กูว่างกูไปก็บ่หมกจักเม็ด
อุ้ย เอาจอบแม่
ค่าโควิดบ่ได้ไปเสริมสวยเนาะ
พออีหนูมันเราบ่ทันฉีดยาแล้วบ่ได้เปิดร้านนี่เลย
เตี้ย
ไปว่าสิไปฉีดมื้อนี้ล่ะ
เฮ็ดปลาแดก
จะได้ปลารถ
ไม่ใช่ทม
มันจะเห็นรถ
มันก็
เอาจังได๋อยู่พออยู่งานก็บ่มาเฮ็ดเอาอีบอกไปให้หยุด
ว่าอยู่อั่นกูเจียไม่ใช่หยุด
บอกไปให้หยุดมาเฮ็ดเพิ่นก็บ่มาเฮ็ดเอา
เราไปใส่